สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับริด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ริด้าก็ มีสิ่งดีๆ มานำเสนอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้รับชมกันนะคะ วันนี้ริด้ามีต่างหูพร้อมสร้อยคอนะคะ เข้าเซตกันเลยค่ะ แล้วก็ สร้อยคอนะคะ เป็นสร้อยคอการดีไซน์ที่ เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ เป็นการดีไซน์ที่ มีความสวยมีความปราณีตมากๆเลยนะคะ แล้วก็สร้อยคอเส้นนี้นะคะ ร้อยคั่นด้วยเม็ดทอง 18K อิตาลีนะคะ แล้วก็ เป็น สร้อยคอที่มีความสวยมากนะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ แล้วก็ ขนาดของเม็ดมุกนะคะ อยู่ที่ 10 ถึง 11 มิลนั่นเองนะคะ แล้วก็ งานตะขอของสร้อยคอเส้นนี้นะคะ เป็นงานตะขอ ตัวเรือนเงินแท้ชุบทองนะคะ แล้วก็ประดับเพชร CZ ด้วยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นการดีไซน์ออกมาให้ใส่แบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ริด้าก็จะมานำเสนอต่างหูนะคะ พวงเชอรี่นะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวริด้า จะ บอกรายละเอียดของต่างหูให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้าง ต่างหู คู่นี้นะคะใส่เม็ดมุกอยู่ที่ 2 เม็ดนะคะ เม็ดหนึ่ง อยู่ที่ 10 มิลนะคะ แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งนะคะอยู่ที่ 11 มิลนะคะ ถือว่าสวยมากแล้วก็ด้วยตัวเรือนของเขานะคะ เป็นตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวนะคะ ประดับเพชร CZ ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าใส่เป็นชุดแบบนี้สวยมาก สามารถใส่ไปงานเลี้ยงงานแต่งใส่ได้หมดทุกงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวริด้าจะหันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนค่ะ นี่นะคะลองชมกันได้นะคะ เป็นสินค้าของทางร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ ทางร้านของเรารับออกแบบทุกแบบทุกสไตล์หรือ คุณลูกค้ามีสไตล์ของคุณลูกค้ายังไงสามารถบอกทางร้านให้ออกแบบได้ค่ะ วันนี้ริด้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ